ต้านไม่ไหว ออมสุชาร์ฟาดวันพีชแซ่บน่ารัก ตัวเล็กสเปคหนุ่ม เรียกว่านานๆทีออกมาปล่อยทีเด็ดความเผ็ดสำหรับนางเอกร่างเล็ก ออมสุชาร์ ที่ล่าสุดได้ใช้เวลาช่วงวันหยุดจากงาน 3 วัน ไปเที่ยวพักผ่อนรับลมทะเลชิลๆ ไปทะเลทั้งทีเจ้าตัวก็ไม่พลาดคว้าชุดว่ายน้ำไปด้วย สมกับการที่ทุกคนรอคอย เมื่อสาวออมไม่อ่อนโยนอีกต่อไปแล้วนะ โดยได้ฟาดลุควันพีซสีชมพูน่ารักปนความแซ่บเว้าสูงอวดเรียวขายาว รัดรูปสรีระสุดเป๊ะ แหวกด้านหลังท้าผิวกลางแสงแดดริมทะเล โพสท่าชิคๆน่ารัก เล่นเอาไอจีร้อนระอุลุกเป็นไฟทีเดียวค่ะ ทั้งน่ารัก แซ่บ ตัวเล็กสเปคหนุ่มๆเลยจ้า ซึ่งพอชาวเน็ตเห็นภาพนี้ก็ไม่พลาดเข้าขย่มยอดไลค์ให้สาวออมแบบรัวๆ